ดาบสังหาร
Sword of Annihilation.
ภาคลั่วหยาง ยี่สิบแปด สุสานโบราณจักรพรรดินี ด้านในสุดของสุสานโบราณเป็นห้องโถงใหญ่เพดานสูงชันโค้งมนเหมือนท้องมังกรกำแพงเป็นหินขนาดใหญ่แกะสลักลวดลายฟ้าดินดวงดาวแสงเทียนหรือคบไฟส่องสะท้อนบนพื้นหินเงาวาวทำให้ห้องเหมือนเต็มไปด้วยเงาเคลื่อนไหวความเย็นของหินใต้ดินและความชื้นทำให้เสียงก้องเล็กๆทุกก้าวที่เดินเงียบสงัดจนกระทั่งทุกเสียงเคลื่อนไหวจะดังชัดเจนและมีกลิ่นเหมือนน้ำเก่าและโลหะจางๆบ่งบอกถึงความเก่าแก่หลายร้อยปี มีรูปปั้นหินสัตว์เทพจีนโบราณมังกรอยู่ประตูทางเข้า หงส์แกะสลักกลางห้อง สิงโตและเต่าอยู่ตามมุมห้อง มีหีบสมบัติขนาดใหญ่อยู่กลางห้องมีลวดลายประหลาดสลักไว้เต็มไปหมดหีบนี้มีกลไกซ่อนด้านล่างและรอบแท่น ชายหัวหน้าทาสยืนอยู่กับลูกน้องของตนสองถึงสามคนใบหน้าเขายังคงยิ้มด้วยความปลอมเปลือกเย่หลิงถูกเชือกมัดมือยืนอยู่ข้างกันใบหน้าเย็นชาราวกับไร้ความรู้สึก คุณชายคงแปลกใจสินะขอรับที่ใต้แล้วไก่มีสุสานยิ่งใหญ่ขนาดนี้เย่หลิงไม่ตอบแววตาเขาไร้ความรู้สึกหัวหน้าทาสชายจึงได้แค่ยิ้ม แล้วทันใดนั้นก็มีกลุ่มทหารเดินเข้ามาแต่ละคนชุดเกราะเต็มยศทำให้รู้ว่าเป็นระดับนายกองรองแม่ทัพ แล้วชายหัวหน้าทาสและทหารทุกคนก็ก้มศีระลมเทือคนผู้หนึ่งเข้ามา คารวะนายท่าน ชายวัยกลางคนในชุดเกราะเต็มยศเขาไม่ใช่ใครที่ไหนแม่ทัพเสือขาวไปหูอาแท้ๆของไปเย่หลิงนั่นเอง ในที่สุดวันนี้ก็จะเปิดได้แล้วสินะ ใช่ขอรับนายท่าน ไปหูหันมามองเย่หลิงเจ้านี่ใช้ได้แน่นะ พวกเราถึงเข้ามาที่ห้องนี้ได้ยังไงล่ะขอรับเพราะใช้เลือดของเขาประตูกลจึงเปิด ดีข้าลงทุนไปมาก ไอ้อ๋องฝูนั่นข้าต้องจัดการมันก่อนที่มันจะเป็นภัยภายหลัง แม่ทัพเสือขาวหันไปมองหน้าเย่หลิง ถ้าแม่เจ้าไม่หนีไปซะก่อนข้าก็คงไม่ต้องเสียเวลานานขนาดนี้ และยังต้องมาทนเห็นหน้าเจ้าอีก ไอ้ความอัปยศของตระกูลเขาถุยน้ำลายใส่เท้าเย่หลิง รีบๆทำให้เสร็จแม่ทัพสั่ง หัวหน้าทาสให้ทหารจับตัวเย่หลิงมาใกล้หีบพอเข้ามาใกล้ๆหีบนี้ช่างประหลาดมันไม่ใช่หินธรรมดามันเหมือนมีแสงอะไรวิ่งไปมาตามลวดลายที่ดูไม่เข้าใจรอบหีบด้วย มีเส้นกรดที่ฝ่ามือคุณชายไปแล้วจับมือมาคั้นเลือดไหลลงตราสัญลักษณ์กลางหีบหีบเรืองแสงมีแสงสีเขียวแดงและน้ำเงินพุ่งออกมาจากด้านในหีบเป็นเส้นแสงหีบค่อยๆเปิดอ้าออก ฮ่าฮ่าแม่ทัพเสือขาวดีใจหัวเราะลั่น แกรก หีบอ้าค้างไว้เปิดได้แค่นิดเดียวแล้วหยุด เลือดไม่พอ กรีดเลือดมันอีก มืออีกข้างคุณชายไปถูกมีดกรีดเลือดสดๆไหลลงสัญลักษณ์อีกครั้งมันค่อยๆเปิดอ้ามากขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยแล้วก็หยุดแต่ก็ทำให้เห็นด้านในมันมีของที่เป็นแท่งแปลกๆหลายแท่ง แม่ทัพรีบเอามือไปดึงแท่งอันที่อยู่มุมหีบออกมามันเป็นแท่งโลหะประหลาด นี่แหละใช่อาวุธเทพเจ้า เขาแตะที่มุมหนึ่งของแท่งนั้นอย่างชำนาญเกิดเป็นลำแสงแสงเลเซอร์ยิ่งไปโดนท่าชายคนหนึ่งสลายกลายเป็นผงไปต่อหน้าต่อตา ฮ่าฮ่าฮ่าข้ารอวันนี้มานานแล้ว ในที่สุดคราวนี้แหละข้าจะได้เป็นจักรพรรดิ รีบให้มันเปิดหีบให้เสร็จ หัวหน้าทาสพยายามบีบให้เลือดหยดออกแต่เหมือนแทบไม่มีหยดเลือดแล้วเขาจะเอามีดกรีดข้อมือคุณชายไป ตัดคอมันเลยแม่ทัพเสือขาวสั่ง พวกทหารช่วยกันกดศีรษะไปเย่หลิงลงกลางหีบแล้วชักดาบใหญ่ออกมาชูขึ้นเตรียมตัดศีรษะ ช้าก่อน หัวหน้าทาสชายพูดเสียงดังแล้วหันมายิ้มให้แม่ทัพเสือขาว นายท่านเขาอาจมีประโยชน์อีกในอนาคตข้าคิดว่าอย่าเพิ่งรีบฆ่าเขาเลย อึก รองแม่ทัพชกที่ท้องเขาจนจุกล้มลงกับพื้น เป็นแค่ทาสบังอาจกล้ามาเสนอความเห็นกับข้า ข้าไว้ชีวิตเจ้าไม่บอกว่าเจ้าคือเชื้อพระวงศ์คนสุดท้ายก็ควรสำนึกบุญคุณ ขอขอรับหัวหน้าทาสชายก้มหน้าและยิ้มแต่ลึกๆในใจเขาเจ็บปวดมาก แต่ข้ารักษาสัญญาเจ้าช่วยไขกลไกจนเข้ามาในห้องสมบัตินี้ได้เมื่อเสร็จเรื่องแล้วข้าจะปล่อยพวกเจ้าทั้งหมดเป็นอิสระ หัวหน้าทาสชายยกมือขึ้นแสดงความขอบคุณแต่ในใจเขาคิดว่าเสร็จแล้วเขาคงถูกฆ่าตายที่นี่พร้อมคุณชายไปแน่นอนมันไม่ปล่อยข้าไว้แน่ ตูมเฟี้ยวโครมเสียงดังจากอุโมงค์ทางเข้าและดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆฮะมีเสียงว่าดังกังวานตามก่อนเจ้าของเสียงมาถึง ละเสียงดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆไปเย่หลิงยิ้มหลิงหลิง เลี่ยหยางนั่นเองเขาวิ่งฝ่ากับดักสารพัดจนมีแผลเต็มตัวแต่แผลไม่ลึกมาก เลี่ยหยางและเลี่ยเวินเข้ามาจนถึงห้องโถงสายตาเขามือเห็นเย่หลิงถูกกดศีรษะเตรียมบั่นคเลี่ยหยางโกรธมากเลี่ยเวินคว้ามีดบินไปแทงมือทหารจนดาบที่จะบั่นคหลุดมือ เลี่ยหยางกดปุ่มเล็กๆที่ด้ามดาบเขาพุ่งเข้าไปหาเย่หลิงอย่างไม่คิดชีวิต พวกนายกองที่ยืนขวางเอาดาบเข้าฟันเมื่อดาบเสียดสีก็เกิดประกายไฟดาบของเลี่ยหยางก็ไฟลุกอีกครั้งไฟนั้นบางครั้งก็ลอยในอากาศตามการแกว่งดาบแม้มันไม่สามารถไม่ชุดกรอได้แต่ก็เผามือที่ถือดาบของพวกนายกองได้ โหดาบเพลิงแม่ทัพเสือขาวยิ้มแล้วขยับศีรษะสั่งให้รองแม่ทัพทั้งสองคนไปสู้เลี่ยหยาง ส่วนตัวแม่ทัพเข้าไปจับศีรษะเย่หลิงกดลงท่าฝาหีบเขายกดาบอันใหญ่ของเจ้าตัวเองขึ้นเตรียมจะบั่นศีรษะหลานชายแท้ๆของตัวเอง เลี่ยหยางสู้อย่างบ้าคลั่งแต่ระดับรองแม่ทัพแถมมีถึงสองคนไม่ใช่จะรับมือได้ง่ายๆเลี่ยเวินเองก็ถูกพวกทาสยิงธนูใส่ ติ๋งหยดน้ำตาไหลออกมาจากตาไปเย่หลิงเขาซึ้งใจมากที่เลี่ยหยางยอมเสี่ยงตายเพื่อช่วยเขา เขาขยับปากพูดช้าๆลาก่อนแล้วดาบก็ฟันลงที่คอไปเย่หลิง ไม่ เลี่ยหยางตะโกนสุดเสียงน้ำตาไหลพราก ท้ายตอน ในความทรงจำลางๆของข้าตั้งแต่เด็กมาข้าก็ฝึกหนักไม่เคยมีใครมาสงสารข้าและข้าก็ไม่เคยเป็นห่วงใครตั้งแต่ท่านแม่จากไปชายผู้นั้นก็ไม่เคยมอบความรักใดๆให้ข้าเลยนอกจากสั่งให้ช้าไปฝึกฝีกและฝึกเขาทิ้งข้าซึ่งเป็นลูกแท้ๆไว้กลางป่าต้องสู้กับฝูงหมาป่ากระหายเลือดเอาชีวิตรอดแต่ผู้เดียว แต่วันนี้ข้าไม่อยู่เดียวดายอีกแล้วตั้งแต่เจอเขา ดังนั้นข้าจะไม่ยอมให้ใครพรากความอบอุ่นนี้ไปจากข้าเด็ดขาด